สวัสดีครับ เรื่องราวของผม เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 16-17 ปีก่อน ตอนที่ผมมีอาชีพเป็นรปภ. ประจำการอยู่ที่ป้อมโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้น ผมต้องบอกเลยครับ ว่ามันคือที่สุดแล้ว มันเป็นความขนหัวลุก ความสยองขวัญ จนผมแทบเสียสติ มากที่สุดที่เคยเจอมา เอาเป็นว่า ถ้าหากคุณผู้ฟังทุกท่านพร้อมแล้ว ผมขอเริ่มเรื่องเลยละกันนะครับ เรื่องราวของผม ผมต้องขอพาเล่าย้อนกลับไป ตั้งแต่เมื่อ 16-17 ปีก่อน ตอนที่ผมอายุ 20 ต้นๆ ซึ่งในตอนนั้น ผมอาศัยอยู่กับแม่กับยาย แล้วก็น้าคนหนึ่งที่ต่างจังหวัด และด้วยความที่บ้านของผมนั้น แต่ละคนไม่ค่อยรู้อะไรมากนัก อยู่กันมาแบบตามมีตามเกิด พวกเราก็เลยไม่ค่อยมีเงิน รวมทั้งตัวของผม ก็เลยได้เรียนจบเพียงแค่ม.3 แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ไม่คิดอะไรมากครับ เพราะผมเองก็เป็นคนไม่ชอบเรียนอยู่แล้ว ทุกอย่างก็เลยเข้าทาง แต่ก็นั่นแหละครับ พอหลังจากที่ทุกอย่างผ่านไป ถึงตอนที่เพื่อนๆในรุ่นเดียวกัน เริ่มจะเรียนจบออกมา บางคนก็เข้ามหาวิทยาลัย มันก็เลยทำให้ผมเริ่มจะคิดได้ แล้วก็พยายามหางานทำเพื่อที่จะหาเงิน ตอนนั้นผมก็ทำอะไรไม่ได้มาก ได้แค่เพียงรับจ้างทั่วไป บางวันก็ไปเข็นผักที่ตลาด บางวันก็ไปช่วยคนรู้จักทำสวน ซึ่งมันก็เป็นงานที่เหนื่อยมากครับ แต่ผมก็ไม่มีทางเลือก เพราะผมใช้ชีวิตแบบนี้เอง แต่หลังจากที่เวลาผ่านไป โอกาสบางอย่างก็เข้ามาถึง เมื่อมีญาติห่างๆ เป็นญาติที่รู้จักแม่ ได้เข้ามาเที่ยวหา แล้วเขาก็เห็นว่าผมทำงาน รับจ้างได้เงินไม่มาก เขาก็เลยชวนผมให้ไปทำงานที่เดียวกับเขา ผมก็ไปเลยครับ ซึ่งงานที่ผมได้ทำก็คือ ผมเป็นรปภ. อยู่ที่ป้อมโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งถึงแม้จะเป็นงานง่ายๆ แต่ผมก็ต้องใช้เวลาปรับตัว ทั้งการเข้าสังคม การพูดคุย รวมถึงความรับผิดชอบ ที่ต้องทำในเรื่องต่างๆ จนเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ผมก็มีความสุขมากครับ รู้สึกได้งานที่เป็นงานจริงๆ รวมทั้งได้เพื่อนใหม่ๆ แล้วก็มีเงินเดือน แบบที่ผมไม่เคยมี โอ้ย เหนื่อยว่ะ เลิกงานสักที เอ็งจะออกไปพร้อมข้าเลยไหม หรือจะนั่งเล่นอยู่แถวนี้ก่อน เออ ออกเลย จะได้รีบไปอาบน้ำนอน วันนี้แม่งโคตรเหนื่อย ขนาดคนไม่ค่อยมาทำงานนะเนี่ย แต่อะไรนักหนาก็ไม่รู้ จนถึงในคืนวันหนึ่งครับ ซึ่งในตอนนั้น เป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน ที่ผมกับเพื่อนคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าไอยง ได้เข้ากะมาด้วยกันตลอดทั้งวัน จนถึงในเที่ยงคืนวันนั้น เมื่อมีเพื่อนอีกคู่หนึ่งมาต่อกะ ไอยงมันก็เลยถามกับผมว่า ผมจะกลับเลยไหม จะได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปพร้อมกัน ซึ่งผมก็บอกไอยงครับ ว่าผมจะกลับเลย แล้วก็ให้รอผมด้วย เมื่อเล่ามาถึงตรงนี้ คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมถึงต้องให้ไอยงรอ ทั้งๆที่เช่าห้องอยู่คนละที่กัน แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาคนละคัน ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าที่ตั้งของโรงงานแห่งนั้น มันได้ตั้งอยู่นอกเขตชุมชน ในบริเวณพื้นที่เปลี่ยว รอบข้างมีแต่ความมืด แทบจะไม่มีบ้านคน คนที่สัญจรผ่านไปมาก็แทบไม่มี เพราะซอยนั้น มันเป็นซอยที่เขาร่ำลือกันว่า เมื่อสักประมาณ50 ปีก่อน มันชอบมีคนมาฆ่ากัน แล้วทางออกทางฝั่งท้ายซอย ก็จะไปโผล่ที่บ่อน้ำ เป็นบึงที่มีคนมาหาปลา ถูกฆ่าแล้วก็หมกศพ จนปลาไหลกินเหลือแต่หัว แล้วกว่าที่จะมีคนมาพบ ทั้งลูกหูลูกตา ก็แทบไม่เหลืออีกแล้ว แต่เรื่องทั้งหมดนั้น บางคนเขาก็บอกกันว่า มันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่า แล้วโรงงานแห่งนี้ ก็เป็นโรงงานที่ผ่านมาตรฐาน ไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัว ผมก็เลยพยายามไม่สนใจ แต่ในใจลึกๆวันไหนที่มีเพื่อนกลับ ผมก็จะพยายามกลับพร้อมกับเพื่อน และในคืนวันนั้น หลังจากที่ส่งกะเสร็จ เพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้าออกมา โดยที่ผมขี่ตามมาเรื่อยๆ แต่ระยะห่างที่ตาม ผมก็ขี่ตามมาแบบห่างๆและคุณผู้ฟังครับ ในคืนวันนั้น หลังจากที่ออกมาจากหน้าโรงงาน แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกมา ขี่ไปตามถนนมืดๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง ที่แม้ไฟหน้ารถจะไม่สว่างมาก แต่หลังจากที่เพื่อนผ่านไป แล้วรถของผมขี่ไปถึง ผมก็ได้เห็นว่าที่ข้างทางด้านซ้ายของถนน ผมเห็นยายคนหนึ่งเดินอยู่ เป็นยายแก่ๆถือชะลอม กำลังค่อยๆเดินสวนมา ในลักษณะท่าทางที่น่าสงสาร แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าๆ แล้วก็ดูจะอ่อนแรง เหมือนกับว่าแกหลงมา แล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหน แล้วสิ่งที่ผมเห็นหลังจากนั้น ซึ่งนั่นก็คือว่า เพื่อนของผมที่ขี่นำอยู่ข้างหน้า หลังจากที่เลยยายไป ได้ประมาณสัก50 เมตร ผมก็เห็นว่า เพื่อนของผมวนกลับมา เลี้ยวข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง ก่อนที่จะวนกลับมาหายาย และเมื่อผมเห็นแบบนั้น ผมก็อดไม่ได้ครับ ก็เลยตัดสินใจ เลี้ยวรถตามเพื่อนกลับมา แต่ทว่าในตอนนั้น ตอนที่ผมเลี้ยวรถกลับมา มันก็กลับมีกระบะคันหนึ่ง วิ่งสวนทางมาอีกคัน ก่อนจะขับไปอย่างรวดเร็ว มันก็เลยทำให้ผมต้องระวัง แล้วก็เลี้ยวกลับมาช้ากว่าเพื่อน แต่ในเวลาไม่นานครับ หลังจากที่รถกระบะผ่านไป ผมก็เลี้ยวกลับมาถึง แล้วก็ค่อยๆวนกลับมา เพื่อจะจอดข้างๆกับเพื่อน แต่คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น ตอนที่ผมกำลังจะมาถึง ผมก็กลับได้เห็นว่า เพื่อนของผมที่จอดคุยกับยาย มันได้มีอาการเหมือนกับว่า มันก้มหน้าลงไปมองข้างล่าง แล้วก็เงยขึ้นมามองหน้ายาย และเพียงเท่านั้นเลยครับ ผมก็ได้เห็นอีกว่า เพื่อนของผมคนนั้น มันได้ขับออกไปอย่างรวดเร็ว เอา เฮ้ย ไอ้ยง ไอ้ยง อะไรของมึงวะ ซึ่งถึงตอนนั้น แม้ว่าผมจะตะโกนตามหลัง แต่ไอ้ยงก็ไม่จอด แล้วก็ยังขับต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งมันทำให้ผมงงมาก ทั้งๆที่วนกลับมาแล้ว แต่ทำไมถึงทิ้งยาย ไม่ยอมรับยายซ้อนไปด้วย และก็นั่นนะครับ ด้วยความที่รู้สึกแบบนั้น จนเมื่อผมขับมาถึง ผมก็เลยไปจอดข้างๆยาย แล้วก็พยายามพูดคุยกับแก ยาย ยายครับ ยายจะไปไหน แล้วยายมาเดินทำอะไรแถวนี้ และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ คือหลังจากที่ผมขี่รถมาถึง แล้วก็จอดข้างๆยาย แล้วก็พูดคุยถามแกออกไป ก็ปรากฏว่า ยายแกหันมามองหน้า เหมือนกับบิดหัว90 องศา โดยที่ตัวไม่หันมา แล้วในมือของแก ที่ถือชะลอมอยู่อันหนึ่ง แกก็ค่อยๆเปิด แล้วก็ทำท่าเหมือนกับว่า แกอยากให้ผม มองเข้าไปด้านใน ผมงงมากครับ แต่ด้วยความไม่มีสติ ไม่ทันได้คิดอะไรมาก ผมก็เลยชะโงกมองไปตามนั้น และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมเห็นในคืนวันนั้น ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า ผมจะได้เห็นศีรษะคน เป็นหัวคนที่ถูกตัด แล้วก็เอามายัดใส่ไว้ในชะลอม ซึ่งลักษณะของศีรษะนั้น มันเหมือนกับศีรษะที่เพิ่งถูกตัด ยังมีเลือดสดๆติดอยู่ แล้วที่เปลือกตาของเขา มันก็ยังลืมอยู่เลย ในวินาทีนั้น ผมเห็นว่ายายแกยิ้มครับ เหมือนกับว่าแกมีความสุข ไม่ได้มีท่าทีที่หวาดกลัว แล้วก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร ที่ผมได้เห็นแบบนั้น ผมตกใจมากครับ ขนหัวลุกจนแทบเสียสติ แล้วสิ่งที่ผมทำ ก็คือผมทำไม่ต่างจากเพื่อนเลย ผมรีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา โดยที่เห็นว่า ผมเห็นไฟท้ายรถของเพื่อน กำลังขับนำอยู่ข้างหน้า แล้วก็ขับไปอย่างรวดเร็ว ผมรีบตามเลยครับ รีบบิดไปให้เร็วที่สุด เพื่อจะตามเพื่อนไปให้ทัน แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่รีบตามมาเรื่อยๆ ผมก็จำได้ว่า ทางข้างหน้าตรงนั้น มันเป็นทางโค้งเลี้ยวขวา โดยที่ข้างหน้าเป็นป่า ผมก็เลยพยายามเบา แต่ก็นั่นนะครับ ด้วยความที่เพื่อนของผม มันน่าจะรู้สึกกลัวมาก มันก็เลยไม่เบา แล้วก็ขับไปอย่างเต็มที่ จนในที่สุดครับ ผมก็ได้เห็นว่า รถเพื่อนของผมที่นำหน้ามา มันได้แฉลบลงข้างทาง ตัวถลายไปกับพื้นถนน แล้วก็แหกโค้งออกไปด้านข้าง จนไปชนกับต้นไม้เสียงดัง แล้วก็กระเด็นเข้าไปในป่า ก่อนที่มันจะเงียบหายไป ผมใจหายวาบเลยครับ กลัวผีก็กลัว กลัวเพื่อนตายก็กลัว แล้วจากเสียงที่ได้ยิน ผมก็คิดว่าเพื่อนน่าจะอาการหนัก ก็เลยทำให้ในตอนนั้น ผมก็เลยรีบจอด แล้วก็หันกลับไปมองด้านหลัง ซึ่งก็คิดว่า ยายแกน่าจะอยู่ห่างแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจ วิ่งลงไปตามหาเพื่อนทันที ไอ้ยง ไอ้ยง ไอ้ยงเว้ย มึงอยู่ไหน มึงเจ็บหนักมากหรือเปล่า แต่ในตอนนั้นเองครับ ตอนที่ผมวิ่งลงไป ผมก็มองไม่เห็นอะไรเลย เพราะทางข้างหน้ามันมืดหมด ผมพยายามหาตัวของเพื่อน มองไปทุกทิศทุกทาง แต่ผมก็มองไม่เห็นจริงๆ ไอ้ยง ไอ้ยง ไอ้ยงเว้ย ผมก็ตะโกนเรียกไปเรื่อยๆครับ และคุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมเดินเข้าไปลึกมากขึ้น ก็ปรากฏว่า ในวินาทีนั้น ผมได้เห็นไอ้ยงวิ่งสวนออกมา คือวิ่งมาในลักษณะที่ขากระเพก มีอาการบาดเจ็บที่ขา แล้วก็หน้าตาซีดไปหมด มีเลือดไหลออกจากแผลตามตัว ผมก็เลยจับให้มันนั่ง แต่แล้วก็ปรากฏว่า มันไม่ยอมนั่งครับ มันบอกว่ามันไม่เป็นอะไร แล้วก็อยากจะออกไปจากที่นี่ อยากจะไปให้เร็วที่สุด จากสิ่งที่ผมเห็นตอนนั้น แม้ว่ามันจะดูบาดเจ็บ แต่ผมก็คิดว่าการที่มันยังวิ่งได้ มันก็น่าจะไม่เป็นอะไรมาก แล้วก็มีแค่บาดแผลภายนอก รวมทั้งลึกๆในใจ มันก็น่าจะรู้สึกกลัวมากกว่า ผมก็เลยถามมันครับ ว่าแล้วรถมอเตอร์ไซค์อยู่ไหน ยังพอจะขับได้หรือไม่ แต่แล้วผมก็ได้เห็นว่า ผมเห็นเพื่อนมองไปทุกทิศทุกทาง มองไปทางไหนก็หาไม่เจอ ผมก็เลยบอกว่าช่างมันครับ ถ้างั้นก็รีบไปกันก่อน สอนผมไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวตอนเช้า ยังไงก็ต้องลางาน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเอา หลังจากนั้น ผมเลยเดินออกมากับเพื่อน จนเมื่อมาถึงข้างนอก ผมก็เลยบอกให้เพื่อนซ้อน แล้วก็ค่อยๆขับออกมา ซึ่งในตอนนั้น ผมก็เลยถามกับเพื่อนว่า จะไปโรงพยาบาลก่อนไหม หรือจะกลับไปนอนที่ห้องก่อน แต่คุณผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้น ผมก็ได้พบว่า เพื่อนของผมเริ่มแย่แล้ว มันเริ่มไม่ตอบสนอง เอาแต่บอกว่าตัวเองเจ็บ แล้วก็เริ่มจะนิ่งไปแล้ว ผมตัดสินใจเลยครับ ว่าจะต้องพาไปโรงพยาบาลก่อน แล้วโรงพยาบาลที่จะไป ก็คือโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ที่มีประกันของบริษัทที่ตั้งอยู่ในเมือง ผมเลยบอกเพื่อนครับ ว่าให้ทนอีกหน่อย อีกไม่นานก็น่าจะถึงแล้ว แล้วผมก็ขับไปเรื่อยๆ แต่ในตอนนั้นเอง เพื่อนของผมก็เริ่มแย่ จนต้องเอามือไปประคอง แล้วผมก็รู้สึกว่า พวกเราน่าจะไม่ไหวแล้ว แล้วถ้าหากผมฝืนต่อไป รถผมอาจจะล้ม แล้วเพื่อนจะต้องเจ็บตัวอีกครั้ง จนเมื่อผมมั่นใจ ว่าผมไม่น่าจะไปต่อไหว ผมก็เลยค่อยๆจอด แต่ในวินาทีนั้นเอง ผมก็โชคดี ที่ได้เห็นว่า มอเตอร์ไซคันข้างหน้าของผม เขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ใส่ชุดโรงงาน เป็นโรงงานเดียวกับที่ผมอยู่ ผมก็เลยเร่งขึ้นไป แล้วก็ขอให้เขาช่วยเหลือ พี่ พี่ครับ พี่ช่วยผมหน่อย เพื่อนผมรถล้ม พี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ หลังจากที่ผมตะโกนออกไป พี่ผู้หญิงคนนั้นเขาก็จอด ซึ่งเขาก็ตกใจเหมือนกัน ที่กลางค่ำกลางคืน มีคนมาขี่รถประกบข้าง แต่ทว่าหลังจากนั้น หลังจากที่เขาเห็นชุดรปภ. ผมก็คิดว่า เขาน่าจะจำได้ เขาก็เลยจอด แล้วก็ลงมาช่วยผม ซึ่งสิ่งที่ผมขอตอนนั้นก็คือ ผมอยากให้พี่เขาช่วยประกบ ช่วยขึ้นมานั่งซ้อนท้าย แล้วก็จับเพื่อนของผมไว้ ซึ่งหลังจากนั้น แม้ว่าเขาจะตกใจ แต่ก็ช่วยตามที่ผมบอก คือจอดรถเอาไว้ข้างทาง หยิบกระเป๋าสะพายมาคล้องคอ ก่อนจะขึ้นมานั่งประกบ จับเพื่อนของผมไว้ แล้วผมก็ขับออกมา ในตอนนั้น ผมก็ขับออกมาเรื่อยๆครับ แต่ด้วยความที่รถเก่า ซื้อมือสองมาอีกทีหนึ่ง รถก็เลยบิดไม่ค่อยไป แล้วในตอนนั้นเอง หลังจากที่ขับมาสักพัก จากที่ถนนเงียบๆผมก็ได้เห็นว่า มันมีรถกระบะคันหนึ่ง ขับมาจี้ต่อท้าย แล้วก็เปิดไฟสูงใส่ ทั้งๆที่ผมชิดขอบทาง แล้วหลังจากนั้น หลังจากที่เขาดับไฟลง เขาก็แทบจะเหยียบมิด แล้วก็ขับแซงหายไป จนอีกไม่นาน มันก็มีรถขับมาอีก แต่ในคราวนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นรถเก๋งเก่าๆ แล้วพอเขาขับขึ้นมา ผมก็ฉุกคิดได้ว่า หรือถ้าอย่างนั้น ผมจะลองโบกเขาดู แล้วก็ขอให้เขาช่วย คือน่าจะไปได้เร็วมากกว่า แต่แล้วก็กลับกลายเป็นว่า หลังจากที่รถคันนั้นมาถึง แล้วผมกวักมือเรียก รถคันนั้นเขาก็จอด เหมือนกับเบรกจนล้อตาย แล้วก็ไม่ตามมาอีกเลย ผมก็ช่างมันแล้วครับ ไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร แล้วผมก็พยายามไปต่อ แต่ในตอนนั้นเอง หลังจากที่มาถึงคอสะพาน จนเมื่อขึ้นไปแล้วก็ขับลงมา ก็ปรากฏว่า ผมรู้สึกแปลกครับ มันเหมือนกับเป็นทางที่ไม่คุ้นเคย ผมไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แต่ก็พยายามไม่สนใจ แล้วก็คิดแต่เพียงว่า ถ้าผมขับไปต่อ ตรงไปต่อเรื่อยๆ ผมก็น่าจะไปโผล่ถนนใหญ่ หรือถนนที่ไหนสักเส้นหนึ่ง ผมพยายามตั้งสติครับ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ แต่มันก็กลับกลายเป็นว่า หลังจากที่ขับไป ผมก็ไปเจอสะพานอีก เป็นสะพานคล้ายๆแบบเดิม แล้วผมก็ไม่รู้ว่า เพื่อนของผมฟื้นขึ้นมา หรือมันเกิดอะไรขึ้น แต่เพื่อนของผม มันค่อยๆเอามือ มาจับชายเสื้อของผม และคุณผู้ฟังครับ เบ็ดเสร็จในวันนั้น ผมข้ามสะพานไปถึง9สะพาน จนผมต้องจอด แล้วก็บอกกับตัวเองว่า มันไม่น่าจะใช่แล้ว ผมอยู่ที่นี่มาตั้งหลายเดือน แต่ผมไม่เคยเห็น แล้วก็ไม่เคยมาสถานที่ตรงนี้ พี่ครับ พี่เคยมาตรงนี้ไหม พี่รู้ไหมว่ามันจะไปออกทางไหน หรือผมควรขับย้อนกลับไปดี และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่ผมถามออกไป มันก็กลับไม่มีเสียงตอบกลับมา แล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ทันทีที่ผมมองกระจก เพื่อจะดูสิ่งที่อยู่ด้านหลัง มันก็กลับกลายเป็นว่า คนที่อยู่ด้านหลัง เหลือแต่เพียงผู้หญิงคนนั้น ส่วนเพื่อนของผม ที่เคยนั่งอยู่ตรงกลาง มันได้หายไปแล้ว ผมตกใจมากครับ จนถึงขั้นทิ้งมอเตอร์ไซค์ แล้วก็กระโดดออกมา พร้อมกับถามพี่ผู้หญิงคนนั้นว่า เพื่อนของผมหายไปไหน ตกรถหรือเป็นอะไรไป และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ คือผู้หญิงคนนั้น ตอบกลับมาอย่างหน้าตาเฉย ว่าเพื่อนของผม มันได้ตกรถไปแล้ว ผมสะบัดออกมาเลยครับ ไม่รู้ว่านี่คือเรื่องบ้าอะไร แล้วคนตกรถทำไมไม่บอก หรือว่าเขาเป็นคนไม่เต็ม แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้ ถามอะไรไปก็เอาแต่ยิ้ม และหลังจากนั้น ด้วยความไม่มีทางเลือก ผมก็เลยต้องจำใจ ขับรถย้อนกลับมาทางเดิม เพื่อจะตามหาเพื่อน โดยที่มีผู้หญิงคนนั้น ซ้อนท้ายผมกลับมา และในช่วงที่กลับมา คือที่ผมเคยบอกว่า เมื่อตอนที่ขับมานั้น ผมผ่านสะพานมาถึง9สะพาน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ คือในช่วงขากลับ ผมกลับไม่เจอแม้แต่สะพานเดียว แม้แต่เนินสักเนินก็ไม่มี แล้วอะไรทราบไหมครับ ในวินาทีนั้น เมื่อผมมองกระจกข้างกลับไป ผมก็ได้เห็นว่า พี่ผู้หญิงที่อยู่ข้างหลัง ที่น่าจะแก่กว่าผมไม่กี่ปี จากที่ผมดำ กลับได้กลายเป็นผมงอก มีเส้นผมที่หยาบกร้าน แล้วพอไฟสะท้อนกลับมา ผมก็เห็นเลยว่า ใบหน้าของเขา มันได้กลายเป็นคนแก่ มีผิวหนังที่เหี่ยวย่น มีเบ้าตาที่ลึกโบ แล้วมือของเขา ที่เกาะเอวของผมอยู่ มันก็กลายเป็นสีดำ ผมไม่ไหวแล้วครับ ผมจอดมอเตอร์ไซค์อีกครั้ง แล้วก็รีบลงมาทันที และทันทีที่หันกลับไป มันก็ชัดเลยครับ ว่าสิ่งที่ผมเห็นนั้น เขาก็คือคนแก่ แล้วก็เป็นคนแก่คนเดิม กระเป๋าสะพายที่คล้องคอ มันได้แปลเปลี่ยนเป็นชะลอม และก็นั่นเลยครับ ทันทีที่เห็นแบบนั้น ผมก็รู้เลยว่า สิ่งที่อยู่ในนั้นคืออะไร ผมก็เลยร้องโวยวาย แล้วก็ออกวิ่งทันที หลังจากนั้น ผมได้เห็นรถกระบะขับตามมา แล้วเขาก็กระพริบไฟ ซึ่งในคราวนี้ เขาจอดให้ผมขึ้น ผมก็เลยกระโดดขึ้นไปทันที แล้วมันก็เหมือนกับว่า จากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เขารู้ว่าผมเจออะไร ก็เลยไม่ถามเลยสักคำ แล้วก็ขับออกมาอย่างรวดเร็ว แต่ในตอนนั้นเองครับ ตอนที่เขาขับออกมา ผมก็รู้สึกว่า ทุกอย่างมันน่ากลัวมาก สองข้างทางดำมืดไปหมด รถก็ส่ายไปส่ายมาตลอดทาง และหลังจากนั้น เขาก็ขับมาถึงข้างนอก ซึ่งเป็นทางที่ผมรู้จัก แล้วพอผ่านหน้าประตูวัด ผมก็ไม่ไหวแล้ว ก็เลยเคาะกระจก เพื่อจะขอให้เขาจอด แล้วผมจะเข้าไปในวัดทันที สิ่งที่ผมคิดตอนนั้น ผมคิดจะเข้าไปหาหลวงพ่อ ไปขอน้ำมนต์มาอาบ แล้วจะขอให้เขาช่วยตามหาเพื่อน แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมลงจากรถมา ผมก็เดินไปด้านข้าง เพื่อจะขอบคุณเขา แต่สิ่งที่ผมเห็นครับ ทันทีที่เขาเปิดกระจก เขาก็ถามกับผมว่า น้อง น้องเห็นหัวของพี่บ้างไหม ใช่แล้วครับ ผมเห็นว่าเขาไม่มีหัว แล้วก็ถามหาหัวจากผม คือไม่รู้เหมือนกันว่า เขาพูดออกมาได้อย่างไร แต่มันมีเสียงออกมาจริงๆ ทั้งที่ไม่มีปาก และด้วยความที่ตอนนั้น จิตใจผมเสียไปหมดแล้ว ร่างกายก็เลยชี้กลับไปทางเดิม ชี้ไปตรงทางที่ผมหนียายมา แล้วหลังจากนั้น ผมก็สลบไป แล้วหลังจากนั้น เมื่อผมมารู้ตัวอีกที ผมก็พบว่า ผมนอนอยู่ที่โรงพยาบาล เขาบอกว่าเด็กวัดพามาส่ง เพราะเห็นผมนอนอยู่ข้างถนน แล้วก็เกือบจะโดนรถชน ผมก็เลยถามหาเพื่อน ซึ่งพยาบาลเขาก็ถามว่า เพื่อนที่ทำงานด้วยกันใช่หรือไม่ ผมก็เลยบอกว่าใช่ครับ เพื่อนเป็นรปภ.เหมือนกัน เพื่อนของผมชื่อยงยศ แล้วก็บอกนามสกุลอีก2 พยางค์ พยาบาลเขาก็เลยบอกว่า เพื่อนของผมเสียไปแล้ว เพราะแหกโค้งชนต้นไม้คอหัก ซึ่งก็คือโค้งนั้นนั่นแหละครับ โค้งเดียวกับที่ผมเห็น แล้วก็กระเด็นเข้าไปไม่ลึกมาก นอนหมอบอยู่ทั้งรถทั้งคน โดยที่ผมไม่รู้เลยว่า ทำไมตอนที่ผมลงไปหา ผมถึงหามันไม่เจอ แล้วก็กลับกลายเป็นว่า ผมได้เห็นมันวิ่งออกมา ผมงงมากครับ รู้สึกปวดหัวไปหมด และเมื่อถามหารถตัวเอง ก็ปรากฏว่า ไม่มีใครรู้เลยครับ ว่ารถของผมไปอยู่ที่ไหน ตำรวจตามหาให้ก็ไม่เจอ แม้กระทั่งตอนที่ผมหายกลับมา แม้จะพยายามตรงไปเรื่อยๆ พยายามหาสะพานทั้ง9สะพาน แต่ผมก็ไม่พบ แล้วก็หาไม่เจอจริงๆ สุดท้ายหลังจากนั้น จนเวลาได้ผ่านไปประมาณ2 ปี ก็มีตำรวจติดต่อเข้ามา บอกว่าเขาเจอรถของผมแล้ว ไปเจออยู่ที่อำเภอน้ำเกลี้ยง จอดคว่ำอยู่ในป่าข้างทาง คือมันห่างจากโรงงานที่ผมอยู่ น่าจะเกือบ100 กิโลเมตร ซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมด เมื่อมานั่งคิดย้อนกลับไป ผมไม่รู้เลยว่า สุดท้ายแล้วยายเป็นใคร แกต้องการอะไร แล้วมาหลอกผมทำไม ทำไมในชะลอมถึงมีหัว แล้วถึงต้องมาเปิดให้พวกเราดู จนเพื่อนไปรถคว่ำตายอยู่ข้างทาง แล้วก็ไม่รู้อีกว่า ทำไมในวันนั้น ผมถึงตามหาเพื่อนไม่เจอ แต่กลับได้เจอวิญญาณวิ่งออกมา และหลังจากนั้น ยายตามพวกเรามาทำไม ทำไมถึงต้องปลอมเป็นสาวโรงงาน รวมถึงรถกระบะ ที่พาผมกลับมาส่ง เขาเป็นใครมาจากไหน ทำไมถึงไม่มีหัว แล้วถึงต้องตามหาหัวของตัวเอง หรือว่าอันที่จริงแล้ว ยายแกอาจจะแค่ต้องการตามหา เจ้าของหัวอันนั้น ก็เลยมาเปิดให้คนอื่นดู แต่เพื่อนของผมตกใจ แล้วก็หนีจนเสียชีวิตไปเอง และก็นั่นแหละครับ ถ้าหากสิ่งที่ผมคาดเดาเป็นจริง ผมก็ไม่รู้เลยว่า สุดท้ายแล้ว ยายแก่ที่ถือชะลอม กับเจ้าของหัวที่ขับรถกระบะ เขาจะได้เจอกันเมื่อไหร่ หรือในท้ายที่สุด เขาจะคลาดกัน แล้วก็วนเวียนอยู่แบบนั้นตลอดไป